สวัสดีครับภาษาอาหรับง่ายนิดเดียวกลับมาพบกับท่านอีกแล้วครับ วันนี้พูดถึงเรื่องของสระเสียงยาว เราเคยเรียนสระเสียงสั้นไปแล้วนะถ้าเรามีตานะเหมือนเรือมีจุด ขีดบนออกเสียงสั้นๆว่า ต้า แต่ถ้าเราต้องการเป็นเสียงยาว ก็เติมขีดก็คืออลีฟเข้าไปอลีฟออกเสียงว่า ตา งั้นอลีฟจะคู่กับสระบนนะแต่ถ้าเรามี ตา ใส่สระล่าง ออกเสียงว่าตี้เสียงสั้นๆ ตา ตี้ ถ้าให้เป็นเสียงยาวเราก็ใส่ตัวยาเข้าไป ออกเสียงว่า ตีนะทำนองเดียวกันถ้าเรามีสระขมวดข้างบน ออกเสียงว่า ตู้ ถ้าให้เป็นเสียงยาวก็เอาใส่วาล์วเข้าไป แล้วก็สระขมวดใส่เครื่องหมายตายเข้าไป ออกเสียงว่า ตู ตูเองประมาณนี้ขอบคุณครับ